โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Story นะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ARK นะครับ ก็วันนี้ก็ยังอยู่กับการสปอยมังงะเรื่อง สงครามเลือดอสูรนะครับ ก็เดินทางมาถึงบทที่ 7 กันแล้วนะครับ ตอนที่ 77 ถึง 86 ครับ ARK ก็ ขอกำลังใจนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ ARK มากๆเลยนะครับผม หรือว่าสำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถ donate ผ่านช่องทางด้านล่าง หรือสมัคร Membership จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ เด็กทุกคนได้กลับมาเรียนและฝึกทักษะการต่อสู้ที่เข้มงวดมากขึ้น แต่วันนี้เรียนแค่ครึ่งวัน อาจารย์ก็ได้ปล่อยให้นักเรียนไปพักผ่อนตามอัธยาศัย ชิกิอยากรู้ว่าเพื่อนๆของตนนั้นจะทำอะไรกันอยู่บ้างในเวลาว่าง อิคาริเขายังฝึกฝนร่างกายเพื่อที่จะชนะโอซึเกะให้ได้ เพราะครั้งก่อนผลแพ้ชนะยังไม่ชัดเจน เพราะทั้งคู่บาดเจ็บสาหัส จินได้นั่งสมาธิฝึกจิต ชิกิได้เข้าไปก่อกวนเลยโดนสวนออกมา ณห้องน้ำชาย ดูเหมือนว่าโรคุโรจะหนีมาซ่อนตัวจากคุอินะ และดูเหมือนคุอินะจะพยายามตามติดโรคุโรมาก ทั้งส่งรูปถ่ายมาให้วันละหลายร้อยรูป ทั้งปริ้นรูปถ่ายมาติดข้าวของของเขา หรือแม้ตอนนอน เธอก็แอบเข้ามายืนจ้องมองเขาจนนอนไม่หลับ ถึงชิกิได้ยินเช่นนั้น เขาก็อิจฉาโรคุโร จูจิเองก็มาฝึก ชิกิก็แอบชมเข้าในใจ แต่ที่จริงแล้ว ถ้ามองเห็นได้ชัดขึ้น ทีนี้ จะได้ส่องห้องน้ำผู้หญิงได้ทุกที่เลย เอาความรู้สึกชื่นชมของฉันคืนมานะเจ้าบ้าโรคจิต จากนั้นชิกิก็เดินมาเจอกับโฮมาเระ เขาคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีประโยชน์และไม่เก่งเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเลย และตัดพ้อกับชิกิ แต่ด้วยความใจดีของชิกิ งั้นฉันจะพาเธอไปที่ที่ดีๆเอง เขาพาเธอมาห้องฝึก ชิกิได้มาไหว้หลุมศพของพ่อของเขา ซึ่งถูกฝังอยู่ที่นี่ ถึงแม้จะเป็นโมโมทาโร่ก็ตาม จากนั้นชิกิก็ได้เหลือบมองไปเห็นอาจารย์ไนโตะกำลังยืนทำอะไรบางอย่าง แถมเปิดเผยให้เห็นรอยสักที่แขนของเขา ชิกิกำลังจะเข้าไปขอดูรอยสัก ก็โดนหมอเคียวยะดึงตัวไว้ก่อน อาจารย์นั้นมาเยี่ยมหลุมศพของเพื่อนตนที่ตายไป และดูเหมือนว่ารอยสักบนตัวของอาจารย์จะมีความหมายเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ตายไป อาจารย์นั้นจะสักไว้เพื่อเตือนใจว่าไม่ให้ลืมพวกเพื่อนๆของตนที่เคยร่วมต่อสู้มาด้วยกัน ชิกิเห็นเช่นนั้นจึงเข้าใจและประกาศออกไปว่า ผมจะไม่ยอมตายง่ายๆหรอก แล้วก็จะเข้มแข็งขึ้นเพื่อไม่ให้คนอื่นต้องตายด้วย อาจารย์ก็แอบดีใจและเขินเป็นอย่างมาก ถึงช่วงฤดูหนาวของที่นี่ จากนี้ไปจะเป็นการฝึกภาคปฏิบัติ มีสิ่งเดียวที่พวกนายต้องทำนั่นก็คือการปีนเขา เป้าหมายคือทุกคนจะต้องไปให้ถึงจุดสูงสุดภายใน 24 ชั่วโมง อิคาริสงสัยว่าทำไมต้องทุกคน เพราะเป็นภาระเขาเปล่าๆ จินได้ยินเช่นนั้นก็ปากแซบสวนกลับไปเล็กน้อย คือคืนจัง การขึ้นไปบนยอดเขานั้นมันไม่ใช่เรื่องยาก ดังนั้นเขาจึงเรียกคนที่จะคอยขัดขวางมา ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมเป็นอาจารย์พิเศษชื่อเนโกสกิ ฮางุเระ ดูเหมือนเขาจะเป็นรุ่นน้องของอาจารย์ไนโตะ ภายนอกนิสัยเป็นคนที่เป็นมิตรกับทุกคนง่าย เขาได้เข้าไปทักทายนักเรียนทุกคน อินนามิ ยู อาจารย์พิเศษอีกคน ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะไม่ค่อยดีนัก เวลาไอก็มีเลือดออกมาด้วยตลอดเวลา แต่ก็เป็นมิตรและเป็นคนคิดบวกมาก ทั้งสองคนจะคอยขัดขวางและอนุญาตให้ใช้เลือดในการต่อสู้ได้ แต่ชิกินั้นถูกห้ามไม่ใช้พลังแห่งคิชิน และจะให้น้ำร้อนกับช็อกโกแลตติดตัวไปเล็กน้อย และห้ามล่าสัตว์หรืออาหารอื่นๆบนภูเขาลูกนี้ การฝึกได้เริ่มขึ้น ดูเหมือนว่าสภาพอากาศจะแย่มากๆ หิมะตกหนักจนมองไม่ค่อยเห็นทาง อิคาริเขาเริ่มโมโหที่เพื่อนๆคนอื่นดูจะเป็นตัวถ่วงของเขา จินก็เข้ามาสวนว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวถ่วง อยากไปไหนคนเดียวก็ไปเลยสิ การฝึกจะได้ล้มเหลว เพราะนาย และใครกันแน่ที่เป็นภาระของคนอื่น ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงพร้อมที่จะปะทะกัน แต่ทว่าชิกิก็ได้มีสองคน แต่ที่จริงแล้วเป็นพลังพิเศษของอาจารย์ฮางุเระ สามารถแปลงร่างเป็นเป้าหมายที่ไปสัมผัสตัวได้ รวมถึงการเลียนแบบเสียงได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังสามารถแปลงร่างเป็นร่างอื่นนอกจากมนุษย์ได้อีกด้วย แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความสูงของตนได้ และสามารถเลียนแบบร่างได้มากสุด 3 เป้าหมาย และตอนที่เขาเข้ามาทักทายนักเรียน เขาก็ได้สัมผัสนักเรียนทุกคนไปแล้ว และยังมีอีก2ร่าง แต่เขายังไม่เปิดเผย โดยความสามารถนี้จินคิดว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายสนับสนุน ฮางูเระเริ่มเปิดฉากการต่อสู้ด้วยมีดสั้น เข้ามาแทงจิน อิคาริและชิกิอย่างรวดเร็ว แต่มีดนั้นก็เป็นของปลอม พอเขาแค่เล่นสนุก แล้วถ้านี่เป็นมีดจริง พวกนายคงตายไปหมดแล้ว ชิกิบอกว่าไม่ได้อยู่หน่วยต่อสู้แท้ๆ แต่เก่งขนาดนี้เลยเหรอ น่าเศร้าจริงๆ ที่มาตัดสินคนอื่นจากแค่พลัง และจากนั้นสีหน้าที่ดูใจดีก็ได้เปลี่ยนไป ฉันนี่แหละหน่วยต่อสู้ตัวจริงพวกงี่เง่า ดูเหมือนว่านิสัยคำพูดและท่าทางทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงและเผยให้เห็นใบหน้าแววตาที่มุ่งมั่นของอาจารย์ฮางูเระ จินได้ปลดปล่อยคาสโลหิตโจมตีระยะไกลและอาศัยจังหวะนั้นรีบหนีไปแต่อิคาริเขาอยากต่อสู้เพราะถ้าสู้กับเจ้าหมอนี้น่าจะทำให้เขาแข็งแกร่งมากกว่าการขึ้นไปบนภูเขาอีกในเมื่อถ้าจะห้ามก็คงไม่ฟังจินจึงจะถอยมาตั้งหลักและคิดแผนก่อนแล้วบอกอิคาริห้ามแพ้เด็ดขาดแล้วพวกเขาก็รีบไปสมทบกับกลุ่มใหญ่ ฮงุเระบอกว่าอิคาริคือช่องโหว่ของทีมและเขาชอบมากๆที่จะได้บทขยี้พวกที่มีความมั่นใจสูงแบบเขา จินได้มารวมกับเพื่อนที่เหลือและบอกจูจิให้หาตำแหน่งของอาจารย์ทั้งสองเพื่อเพิ่มความได้เปรียบในการวางแผน อาจารย์ไนโตะก็แอบสังเกตอยู่ไกลๆและชมจินว่าเขามีสติและประเมินสถานการณ์ได้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก หลังจากผ่านไปสักพักชิกิอาสาจะไปพาอิคาริกลับมาจูจิได้ตรวจสอบแต่ทว่าระยะทางเริ่มห่างไกลออกไปจึงทำให้ระบุตำแหน่งได้ไม่แน่นอน ส่วนอาจารย์อีกคนก็ได้มาปรากฏอยู่ตรงหน้าของพวกเขาแล้วอาจารย์อยู่ได้ถลกแขนเสื้อขึ้นเผยให้เห็นแขนทั้งสองข้างของเขามีซิปติดอยู่หลังจากลูดซิปออกปลดปล่อยคลาสโลหิตร้อยตะเข็บมรณะเลือดที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นหุ่นโลหิตสองตนจากนั้นหุ่นโลหิตสองตนนั้นก็ได้สร้างประตูอะไรบางอย่างและเปิดออกเผยให้เห็นมือขนาดใหญ่มือนั้นก็ได้ปล่อยพลังซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงมากแค่การโจมตีในครั้งเดียวก็ทำลายพื้นป่าให้เละเป็นหน้ากองได้อย่างง่ายดาย แต่การโจมตีนี้เป็นการโจมตีแค่โชว์ให้พวกเด็กๆเห็นถึงพลังของเขาเท่านั้น เด็กๆทุกคนกำลังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชิกิก็ได้เรียกสติทุกคนกลับมาแล้วให้รีบวิ่งหนี อาจารย์อยู่ก็ได้วิ่งตามแต่สภาพของแกก็เหมือนกับจะไม่ไหวแล้วจนชิกิก็คิดอยู่ในใจว่า อยากไปช่วยพยุงจังเลยจะตายไหมนั่น ในขณะที่วิ่งหนีโฮมาเละเขาวิ่งหลับตาและไม่มองทางข้างหน้าเลยจนทำให้เธอนั้นได้ตกลงไปยังหน้าผา ชิกิเห็นเช่นนั้นก็รีบกระโดดตามลงไป อาจารย์อยู่ได้ตามพวกเขามาทันแล้วจินคิดว่าแผนที่ดีที่สุดคือต้องเบี่ยงเบนอาจารย์ไม่ให้ตามทั้งคู่ลงไปพวกเขาจึงวิ่งหนีอีกครั้ง ตัดฉากมานะครับ ดูเหมือนว่าโฮโมเระจะขาหักจนไม่สามารถเดินต่อไปได้ ชิกิจึงอาสาให้เขาขี่หลัง โฮโมเระรีบก้มหัวขอโทษด้วยเร็ว และบอกให้ชิกิทิ้งตนไว้แล้วหนีไป เพราะจะเป็นตัวถ่วงเปล่าๆ แต่ใครมันจะทิ้งเพื่อนได้ลง ชิกิจึงแบกโฮมาเระแล้วก็จะไปหาที่หลบให้อาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้วค่อยเดินทางต่อ จูจิรีบเตือนคนอื่นๆว่าถ้าออกห่างไปมากกว่านี้ เขาจะไม่สามารถตรวจจับอิคาริได้แล้ว และอิคารินั้นยังไม่ขยับจากตำแหน่งเดิมเลย จินจึงอาสาจะไปพาตัวอิคาริมารวมกลุ่ม จูจิก็ได้บอกทางไป ในระหว่างที่พวกเขาจะเดินทางต่อ จูจินั้นขยับไม่ได้ เสาโทริอิได้ปรากฏขึ้น พร้อมกับอาจารย์อยู่ที่ตามมาทันแล้ว อาจารย์จับจูจิไว้เป็นตัวประกัน เพื่อให้คุอินะและโรคุโรต่อสู้กับตนเพื่อแย่งชิงตัวประกันไป ตัดฉากนะครับ ดูเหมือนว่าท้องฟ้าใกล้จะมืดแล้ว เสียงอะไรบางอย่างได้ดังขึ้น อันนี้น่าจะเป็นเสียงของอาจารย์ยูที่เขาโจมตีครั้งก่อนนะครับ เสียงนั้นทำให้หิมะถล่ม ตัดฉากมาอีกนะครับ อิคาริเขาสู้กับอาจารย์ฮางุเระไม่ได้แม้แต่น้อย และตัวเขานั้นตอนนี้ยังไม่เห็นถึงความสำคัญของการฝึกครั้งนี้เลย เขาแค่อยากจะต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะโมโมทาโร่ให้ได้ และยังบอกอีกว่าเจ้าพวกนั้นไม่ใช่พรรคพวกของเขา จากนั้นจินก็ได้พุ่งเข้ามาเล่นงานด้านหลังของอาจารย์ แต่เขานั้นก็หลบได้ ฮางูเระพรางตัวในหิมะพร้อมโจมตีต่อ เขาแปลงร่างเป็นอิคาริ เขาโจมตีเพื่อให้สับสน จินหลบได้แบบชิวเฉียด แต่ก็ได้รับบาดแผลบนใบหน้า อิคาริวิ่งเข้าโจมตี แต่ก็โดนอาจารย์แทงไปที่หลังเท้าของเขา จินเห็นเช่นนั้นจึงรีบวิ่งเข้ามาโจมตี แต่อาจารย์ก็หลบได้ แต่ว่าการโจมตีนั้นแท้ที่จริงแล้วเพื่อปิดวิสัยทัศน์และสร้างจังหวะให้พวกเขาเท่านั้น อาจารย์แปลงร่างเป็นอิคาริ เขาโจมตีต่อ แต่ทว่าจินนั้นหลบได้และได้สวนกลับไปอย่างไม่ลังเล เพราะเขานั้นทำให้อิคาริสลบไปก่อนแล้ว จากนั้นจินก็ได้โจมตีระยะไกล แต่อาจารย์ก็หลบได้ แต่ทว่าแท้ที่จริงแล้ว เขาเล็งไปยังต้นไม้ด้านหลังเพื่อสร้างจังหวะในการหลบหนี อาจารย์ก็ชมเชยจินเป็นอย่างมากที่สามารถประยุกต์หรือใช้ประโยชน์จากสิ่งรอบตัว และคราวนี้เขาจะปล่อยไปก่อน ตัดฉากมานะครับ ดูเหมือนว่าชิกกี้จะโดนหิมะถล่มใส่และสลบไป อาจารย์ไนโตะโทรบอกให้คุณหมอเคียวยะที่รออยู่บนยอดเขาอย่างสบายใจให้เตรียมความพร้อมสำหรับการรักษาไว้ด้วยโฮมาเระพยายามหาน้ำร้อนที่ได้มาเพื่อที่จะทำให้ชิกิอุ่น แต่เขานั้นก็ทำหายไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เขานั้นตัดพ้อต่อว่าตนเองอีกครั้งชิกิที่พอจะได้สติก็ถามโฮมาเระด้วยความเป็นห่วง หิมะถล่มปลอดภัยใช่ไหมเธอไม่เป็นอะไรชิกิก็ได้สลบไปอีกครั้ง โฮมาเระจึงพยายามพยุงเขาเพื่อเดินทางต่อโดยขาที่ยังเจ็บอยู่ ตัดฉากมานะครับ คุยนะแนะนำให้เราหนีไปสองคนเพื่อจะได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2แต่โรคุโรก็สงสารจูจิและอยากช่วยเขาดังนั้นคุยนะจะอาสาสู้เองปลดปล่อยคลาสโลหิต คลั่งรักบริสุทธิ์ อาจารย์ยูก็ได้เริ่มโจมตีอีกครั้ง คุยนะสามารถหลบได้และรีบพุ่งตัวไปโจมตีแต่ทว่าหุ่นโลหิตก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ดูเหมือนว่าหุ่นโลหิตสองตนตนหนึ่งจะใช้กรอบเพื่อป้องกันและโจมตีระยะไกลอีกตนจะใช้มีดดาบเพื่อโจมตีระยะใกล้ทันใดนั้นคุยนะก็ได้โดนโจมตีไปซะแล้วและดูเหมือนว่าหากมือนั้นใช้นิ้วที่4และ5ในการโจมตี ก็คือนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางนะครับการโจมตีนั้นจะสามารถควบคุมได้ง่ายแต่ความเสียหายจะเบาลงแต่ถ้าหากใช้นิ้วที่2และ3การโจมตีจะรุนแรงมากแต่ควบคุมทิศทางได้ยาก จูจิรีบบอกให้โรคุโรเข้าไปช่วยคุอินะแต่เขานั้นก็กลัวมาก คุอินะก็ได้บอกว่านายไม่ต้องทำอะไรก็ได้เดี๋ยวทั้งหมดฉันจะจัดการเองและรีบพุ่งตัวเข้าไปโจมตีอีกครั้ง แต่อาจารย์นั้นก็ได้เล็งพร้อมโจมตีเขาอีกครั้ง คุยนะลอยอยู่กลางอากาศและไม่สามารถหลบการโจมตีนี้ได้แต่ว่าโรคุโรในร่างปลดปล่อยก็ได้พุ่งตัวมาช่วยเธอไว้ทัน การต่อสู้ได้ดำเนินต่อไปโรคุโรได้ใช้ซากุระโลหิตตัดทำลายหุ่นของอาจารย์ได้อย่างง่ายดาย แต่นั้นมันก็ยังไม่จบอาจารย์ได้ใช้มือโจมตีระยะไกลแต่ในขณะนั้นคุยนะก็พุ่งมาเล่นงานเขาจากด้านหลังแต่เขานั้นก็ป้องกันเอาไว้ได้โรคุโรได้อาศัยจังหวะนั้นรวบรวมพลังพร้อมกับที่จะใช้ท่าเผด็จศึกอาจารย์ แต่ทว่าเขาใช้ท่าระบำพายุพิลาจันแรมช่วยจูจิก่อนแล้วพวกเขาก็รีบหนีไป อาจารย์ยูนั้นอารมณ์ค้างจากการต่อสู้แต่ก็ยกนิ้วให้เพราะพวกเด็กๆทำได้ดีมาก โฮมาเระนั้นได้มาซ่อนตัวในถ้ำพร้อมกับชิกิที่ยังไม่ฟื้น เขาออกไปหาไม้เพื่อจะมาจุดไฟ แต่นั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จ เขาท้อแท้มากและคิดว่าตนคงทำไม่ได้ แต่ว่าเขาได้มองไปที่ใบหน้าของชิกิชายหนุ่มผู้ช่วยตนไว้หลายครั้ง เขาจึงพยายามอีกครั้ง และสามารถจุดไฟได้สำเร็จ ชิกิเริ่มมีสติและเห็นความพยายามของโฮมาเระจึงขอบคุณเธอที่ช่วย แต่เธอนั้นก็ยังคงคิดว่าตนนั้นไม่เป็นประโยชน์กับใครเลย ย้อนอดีตของโฮมาเระ ดูเหมือนว่าเธอจะโดนพ่อของตนด่ากอกหูทุกวันว่าเธอนั้นเป็นขยะไม่ได้เรื่องและไล่ให้ไปตาย แต่คนที่คอยปกป้องเธอนั้นก็คือพี่ซูมิเระ และแม่ของเธอนั้นจะไม่ค่อยอยู่บ้าน สิ่งเดียวที่ตนนั้นจำได้คือลิปสติกสีแดงของแม่ พอแม่ออกไปจากบ้านพ่อก็เริ่มติดเหล้านานเข้าก็ยิ่งอาละวาดหนัก และตอนที่พวกเขาเรียนอยู่ชั้นประถมพ่อก็ไม่ให้เขาไปโรงเรียนอีกต่อไป พี่สาวที่แก่กว่า1 ปีสอนหนังสือให้เขาโดยหนังสือที่เก็บมา พี่สาวทำงานพิเศษส่งหนังสือพิมพ์ตนนั้นก็อยากแบ่งเบาภาระจึงเริ่มทำงานด้วย แต่ก็โดนไล่ออกทุกๆงาน เพราะทำงานไม่ได้เรื่องและทำงานเสียหายไปซะทุกที เงินที่พี่ทำงานมาได้ก็โดนพ่อเอาไป พี่จึงแอบเม้มเงินไว้ล่วงหน้าเพื่อนำมาซื้อข้าวของให้ตนกิน ทั้งคู่ก็ได้เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และอนาคตอยากทำงาน หาเงิน และสร้างความสุขกันสองพี่น้อง วันหนึ่ง โฮมาริป่วยจึงต้องอยู่บ้าน พ่อของเขากลับมาจากการเล่นพนันและอารมณ์เสียมาก ได้ยินเสียงไอดังจากห้อง พ่อที่กำลังหงุดหงิดรีบวิ่งเข้าไปเตะเสยคางลูกแท้ๆของตนทันที โฮมาริขอโทษด้วยความรู้สึกผิดและก้มกราบ จากนั้นพ่อของเขาก็เลยคิดไอเดียได้ว่าถ้าจะขายโฮมาริให้ผู้ชายอนาจารน่าจะมีเงินใช้มากมาย โฮมาเระไม่อยากทำพ่อของเขาจึงได้เตะซ้ำอีกครั้ง พี่สาวที่เป็นห่วงน้องจึงกลับมาดู แต่ก็เห็นภาพน้องที่โดนพ่อของเขาทำร้าย จึงใช้มีดแทงไปที่พ่อของตน แต่เขานั้นก็ไม่เป็นอะไรมากนัก จนสุดท้ายพี่สาวก็โดนพ่อแท้ๆใช้มีดเสียบไปที่คอ และในวินาทีนั้นโฮมาเระได้กลายเป็นยักษ์และจัดการพ่อของเขาทันที ดูเหมือนว่าพี่สาวก็เป็นยักษ์ ตอนที่เขาตายเขาได้ปรากฏขึ้น และแม่ของตนนั้นก็น่าจะเป็นยักษ์ ส่วนพ่อเป็นมนุษย์ธรรมดา และหลังจากที่ใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ ก็ได้เจอกับอาจารย์ไนโตะ ตนนั้นรู้ดีว่ายักษ์โลหิตนั้นคือตัวตนของพี่สาวและในตอนนั้นเลือดพี่สาวที่ได้เข้ามาผสมกับเลือดของตนจึงทำให้เกิดยักษ์โลหิตตนนี้และตนคิดว่ามันเป็นความโกรธของพี่ที่มีต่อตนที่ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ชิกิได้ฟังเรื่องเล่าทั้งหมดก็เข้าใจพร้อมกับน้ำตาไหลออกมาและบอกว่าแม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังปกป้องเธออยู่ต่างหากล่ะเรื่องแค่นี้ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจจากนั้นชิกิที่มีไข้สูงก็ได้สลบไปเรื่องไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นอาจารย์ฮางุริเจอที่ซ่อนของพวกเขาแล้ว การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้น โฮมาเระได้มองหน้าชิกิและจะใช้ความกล้าเพื่อที่จะปกป้องชิกิให้จงได้ ในระหว่างที่เขากำลังจะใช้เลือดภายในจิตใจของเขาพี่สาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทั้งคู่พูดคุยกันเรื่องต่างๆนานาและบางทีอาจจะเป็นเพราะพี่ที่ทำให้เธอเสียความมั่นใจเพราะพี่ยืนอยู่ข้างหน้าเธอตลอดแต่ว่าตอนนี้พวกเรานั้นจะเดินเคียงข้างไปด้วยกัน เธอสามารถใช้เลือดของเธอได้แล้วอาจารย์คิดว่าเขาคงควบคุมเลือดปริมาณมากขนาดนี้ไม่ได้นานหรอก แต่ทว่าเพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นก็ทำให้อาจารย์ลอยหายไปในพริบตา จากนั้นเธอก็ให้ยักษ์โลหิตแบกชิกิพามาส่งที่เส้นชัย ซึ่งมีหมอเคียวยะรออยู่ก่อนแล้ว และดูเหมือนว่าสีหน้าของเธอนั้นจะต่างออกไปจากเดิมพอได้รับความกล้าจากชิกิและพี่สาวทำให้เธอนั้นเข้มแข็งขึ้นมาก อาจารย์ในตุกก็แอบดูอยู่ไกลๆและแอบชมเชยเธอด้วยชิกิหลังได้รับการรักษาจากคุณหมอก็รีบวิ่งเข้าไปขอบคุณโฮมาเระ แต่ดูเหมือนว่าเลือดของเธอนั้นก็เข้ามาขัดขวางเอาไว้ นี่เลือดหรือเวนอมเนี่ย ทั้งคู่ก็จับมือกันแต่ฉากมานะครับ คู่อินาสงสัยว่าเจ้าหมอนี่เป็นใคร ถ้าเป็นโรคุโรจะต้องหย่อแยะและเป็นผู้ชายไม่ได้เรื่องมากกว่านี้ เวลาก็ได้หมดลงเขากลับคืนร่างเดิมพร้อมกับนอนล้มลงไปบนพื้นทันทีแล้วกลับคืนร่างเดิม เขาคิดว่าเขากำลังจะตายโดยที่มีคุยนะ อย่างนี้แหละ ถึงจะสมเป็นนายแบบนี้ถึงน่าเอ็นดู หมดเท่เลยโรคุโรคุง ทั้งสามถึงเส้นชัยแล้ว จินได้แบกอิคาริที่หมดสติแต่เขานั้นก็ตื่นขึ้นแล้วก็โวยวายใส่จินทันทีที่เขามายุ่งกับเขาและบอกคนอื่นเป็นภาระและจินแต่ก่อนก็ดูเข้มแข็งแต่ตอนนี้อ่อนแอลงเพราะมีเพื่อนแบบพวกนั้น แต่จินก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเขาแม้แต่น้อย และในระหว่างนั้น อาจารย์ที่แฝงตัวอยู่ตรงนั้นก็ได้ใช้มีดแทงไปที่แขนของอิคาริ อิคารินั้นวันนี้เขาได้ใช้พลังครบ3ครั้งแล้ว จินได้ปลดปล่อยคลาสโลหิตพร้อมที่จะต่อสู้อย่างรวดเร็ว แต่คู่ต่อสู้ไม่ได้มีเพียงคนเดียว อาจารย์ยูปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับยิงพลังโดนขาของจินจนได้รับบาดเจ็บ และเลวร้ายที่สุดต้องมารับมือกับอาจารย์2คนในคราวเดียวกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสงครามเลือดอสูรบทที่ 7 นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นการฝึกที่ สนุกนะครับ ผมว่าโอเคเลยครับ แล้วก็เปิดเผยตัวละครใหม่นะครับ2อาจารย์นะครับ ซึ่งเขาเป็น รุ่นน้องของอาจารย์ไนโตะนะครับ พลังเลือดก็มีความน่าสนใจนะครับ พลัง น่าจะยังไม่เอาจริงกับพวกเด็กๆนะ ส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะยังไม่เอาจริง ส่วนอิคารินะครับสำหรับหลายคนดูบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเขานะครับ คือ เขามีปมเกี่ยวกับเพื่อนนะครับ ที่เขาตายไปก็คือ เหมือนแบบแต่ก่อนเขาเป็นคนที่รักเพื่อนของเขามากนะครับ แล้วก็เหมือนเพื่อนโดนโมโมทาโร่ฆ่าตายแล้วทีเนี้ย ประมาณว่าเขาก็เลยแบบ ไม่อยากมีเพื่อนใหม่อะครับเขาแบบลืมเพื่อนเก่าไม่ได้ แล้วก็ ไม่อยากมีเพื่อนใหม่ เพราะว่าถ้าเพื่อนใหม่เขาตายไปอีกอย่างเงี้ยเขาก็จะเสียใจมากดังนั้น เขาจึงพยายามแบบว่าไม่อยากสนิทกับใครผลัก เพื่อนๆทุกคนออกไปอย่างเงี้ยครับผม เพราะ ยังลืมความเจ็บปวดเกี่ยวกับการที่เพื่อนเก่าของเขาตายยังไม่ได้ครับ และตอนนี้ก็เป็นอีกตอนที่เป็นการเห็นการพัฒนาของพวกเด็กๆได้ดีนะครับ อย่างเช่น โฮมาเละนะครับ ตอนนี้เขาก็สามารถควบคุม เลือดของเขาได้แล้วนะครับ ซึ่ง โฮมาเละเนี่ยเป็นคนที่มีพลังเลือดเยอะมากเลยนะครับ เยอะจริงๆนะ เอาจริงดูจากพลังแล้วแบบโอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ ดีไม่ดีเยอะกว่าอาจารย์ไนโตะเองนะ แต่เขายังควบคุมได้ไม่ค่อยจะดีมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นมากพัฒนาขึ้นมากแล้วนะครับ แล้วเลือดของเขานะครับ ก็แบบเหมือนเป็นตัวแทนของพี่สาวเลยนะ ก็คือแบบ คิดได้แล้วก็สื่อสารกับเขารู้เรื่อง แล้วก็ตอนนี้ก็แบบ สามารถออกมาพูดคุยแล้วแบบ มาป้องกันเขาได้ตลอดเวลาเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อาร์คได้นะครับ หรือว่าใครอยากสนับสนุนก็สามารถ donate ผ่านช่องทางด้านล่างหรือสมัคร Membership ให้อาร์คได้นะครับ ผมก็ คลิปต่อไปก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะ อาร์คต้องเตรียมตัว สอบกพ.นะครับ ซึ่งอาจจะนานนิดนึงนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วเจอกัน